กรุณาชี้แจงให้ท่านสื่อมวลชนทราบ
ถึงพี่น้องสื่อมวลชน ที่เคารพทุกท่านนะครับ คำแถลงของพรรคร่วมฝ่ายค้าน กรณีการลงมติ ออกความเห็นชอบใน ร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขในวาระที่3นะครับ มีทั้งหมด4เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรก พรรคร่วมฝ่ายค้านยืนยัน เดินหน้าลงมติ ให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 และเพิ่มหมวด 15/1 ในวาระที่ 3 ซึ่งต้องดำเนินการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 256 วงเล็บ 6 ในวันนี้โดยเห็นว่าการดำเนินการของรัฐสภา ตั้งแต่วาระที่ 1 วาระที่ 2 รวมถึงวาระที่ 3 ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น เป็นการกระทำที่ถูกต้องและเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 256 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 การลงมติในวาระที่ 3 ต้องดำเนินการต่อไปตามมาตรา 256 วงเล็บ 6 ไม่อาจดำเนินการเป็นอย่างอื่นได้ หากรัฐสภาดำเนินการเป็นอย่างอื่นหรือไม่ลงมติ จะเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเสียเอง ประการที่ 2 คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ได้มีข้อความใดเลย ที่ห้ามการลงมติในวาระที่ 3 เพียงแต่บอกว่า หากจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ให้ลงประชามติขอความเห็นชอบจากประชาชนก่อนเท่านั้น ซึ่งการทำประชามติ จะเกิดขึ้นก่อนเริ่มกระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อยู่แล้ว หากรัฐสภามีมติผ่านร่างรัฐธรรมนูญในวาระ 3 ตามมาตรา 256 วงเล็บ 8 ได้ ข้อที่ 3 ในกรณีที่รัฐสภามีมติเป็นอย่างอื่น โดยไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 256 วงเล็บ 6 อาทิเช่น มีการถอน หรือการเลื่อน ซึ่งจะทำให้ญัตติต้องตกไปโดยประการใด พรรคร่วมฝ่ายค้านจะได้หารือถึงมาตรการ ที่จะต้องดำเนินการที่ถูกต้องเหมาะสมต่อไป ข้อที่ 4 พรรคร่วมฝ่ายค้านขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชน ได้ติดตามการประชุมรัฐสภาในวันนี้ โดยเฉพาะในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งได้เคยสัญญาต่อพี่น้องประชาชนว่าจะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้ประเทศมีความเป็นประชาธิปไตย แต่มาวันนี้กลับเป็นฝ่ายที่จะขัดขวางกระบวนการนี้เสียเอง เพียงเพื่อต้องการรักษาอำนาจของตน และขอให้ติดตามการดำเนินการของสมาชิกวุฒิสภา ที่จะแสดงให้เห็นว่า ไม่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจนี้ เพียงเพื่อรักษาผลประโยชน์ของและอำนาจของตนให้ยาวนานที่สุด